จัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์ 16 กันยายน 2566 ครับ
สำหรับพี่ๆน้องๆที่ต้องการเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาหวยนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเพียงแค่ 555 บาท ตลอดชีพเลยนะครับ สิทธิประโยชน์ของท่านที่จะได้นะครับ 1. เลขเด่นประจำวัน 2. เลขปิงปอง 3. เลขสูตรนำโชค 4. รับสิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะครับ พี่ๆสามารถโอนค่าสมาชิกมาที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ ธนาคาร SCB ครับ หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับ หลังจากโอนแล้วสามารถแอดไลน์หมอแมนมาได้โดยตรงนะครับ โดยที่ ID Line นั้นเป็นเบอร์โทรนะครับ แต่อย่าไปคลิกที่ช่องหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้คลิกที่ช่อง ID นะครับ แล้วกรอกเบอร์โทรลงไปนะครับ หลังจากแอดมาแล้วนะครับ พี่ๆส่งสลิปมาได้เลยนะครับ แล้วแจ้งว่าขอเข้ากลุ่ม เดี๋ยวหมอแมนจะส่งลิงก์ให้เข้ากลุ่มครับ แล้วพบกันในกลุ่มนะครับ
อันดับที่ 5 นะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ครับ เคล็ดลับเสริมดวงให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับของกินเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ของที่เป็นคู่นะครับ อาจจะเป็นเทียนคู่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นช้อนส้อมเป็นตะเกียบหรือรองเท้าก็ได้ครับ อันดับที่ 4 นะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ เคล็ดลับเสริมดวงนะครับ ให้คุณไปทำเกี่ยวกับที่ดินครับ ซื้อที่ดินถวายวัด อาจจะเป็นเงินจำนวนที่ไม่ต้องมากก็ได้นะครับ 50 บาท 100 บาท 500 บาท 1,000 บาท แล้วแต่กำลังของแต่ละท่าน อีกจุดหนึ่งครับ ให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับสังฆทานยาครับ บุญเกี่ยวกับยารักษาโรคต่างๆ หรือทำบุญให้กับโรงพยาบาลก็ได้ครับ อันดับที่ 3 ครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับ เคล็ดลับเสริมดวงคนวันเสาร์งวดนี้ให้ไปทำเกี่ยวกับเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเด็กกำพร้า บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อน หรือจะช่วยเหลือเด็กที่ยากไร้เรื่องของทุนทรัพย์ หรืออาหารการกินก็ได้นะครับ เน้นว่าทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆครับ อันดับที่2นะครับ ได้แก่ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ครับ เคล็ดลับเสริมดวงคนวันจันทร์ให้คุณเน้นทำบุญด้วยของที่เป็นคู่นะครับ จะเป็นเทียนคู่ก็ได้นะครับ จะเป็นตะเกียบก็ได้นะครับ จะเป็นช้อนส้อมก็ได้ครับ หรือจะเป็นรองเท้า เพราะรองเท้านั้นมาเป็นคู่นั่นเองนะครับ และอันดับที่1ครับแชมเปี้ยนสำหรับรอบนี้กับการจัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์ อันดับที่1ครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันอังคารครับ เคล็ดลับเสริมดวงคนวันอังคารครับให้คุณหาโอกาสไปร่วมบุญในการทำบุญหลังคาโบสถ์นะครับ จะเป็นสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นก็ได้นะครับจะเป็นเรื่องของอิฐหินปูนทรายเนี่ยได้หมด แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้เน้นหลังคาโบสถ์นะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ วัดน่าจะมีอยู่แล้ว หรือหากคุณไม่ได้เข้าวัดครับ สามารถไปทำบุญตามมูลนิธิเกี่ยวกับคนแก่คนชราได้ครับ ส่วนอีก 3 วันเกิดที่ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับ ก็มีข้อมูลเล็ก ๆ น้อย ๆ มาฝากกัน คนวันพุธกลางวันครับการทำบุญของคุณให้เน้นไปที่ทำบุญลงศพผ้าขาวห่อศพเป็นเจ้าภาพงานศพทำบุญให้ศพไม่มีญาตินะครับคนวันพุธกลางคืนครับให้เน้นการบริจาคเลือดหรือว่าการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็ได้ถ้าใครบริจาคเลือดได้สุขภาพแข็งแรงนะครับถ้าทำได้ให้ทำแต่ถ้าใครไม่สะดวกไม่ว่ากันครับให้คุณหาโอกาสทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญด้วยหลอดไฟด้วยเทียนด้วยถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายได้ทั้งหมดนะครับสุดท้ายคือคนวันอาทิตย์นะครับเคล็ดลับการทำบุญเหมือนกับคนวันพุธกลางคืนเลยครับให้คุณทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทุกประเภทเลยครับหลอดไฟนะครับจะเป็น กระบอกไฟฉายถ่านไฟฉายเนี่ยได้หมดนะครับแล้วถ้า ร่างกายดีนะครับมีความสะดวกสามารถบริจาคเลือดได้ก็ให้บริจาคเลือดนะครับแถมอีกนิดนึงละกันครับสำหรับเบสิกง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าอย่างอื่นไม่ไหวจริงๆก็ให้ไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดกันแล้วกันครับหากท่านถูกจัดอันดับไว้สามารถพิมพ์สาธุหรือคำว่าน้อมรับคำทำนายเพื่อเปิดดวงโชคลาภของท่านครับและสำหรับท่านที่ไม่ได้จัดอันดับไว้ท่านสามารถพิมพ์ว่าขอให้อิทธิพลดาวร้ายกลับกลายเป็นดีให้มีโชคมีลาภครับ